สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาสู่คอร์ส TikTok Ad นะครับในวิดีโอของปี 2024 นะครับ วิดีโอนี้ก็จะเป็นการอัดใหม่ทั้งหมดเลยรวมไปถึงสอนตั้งแต่เริ่มสมัครบัญชีนะครับ ไปจนถึงการ set ad ต่างๆ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถยิง ad แล้วก็ขายได้นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวใน EP ที่ 1 เนี่ยผมขออนุญาตเปิดศักราชด้วยการสอนสมัคร Account ง่ายๆนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มี Account ของ TikTok เนี่ยผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น 3 หมวดให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนเนาะ1คือ TikTok ส่วนตัวที่เราเล่นนะครับ2ก็คือ TikTok Shop แล้วก็ 3 คือ TikTok Ad 3 ส่วนนี้เขาแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ TikTok ที่เราเล่นเนี่ยเราก็เป็นนายหน้าได้นะครับเอาวิดีโอลงแท็กสินค้าลงไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น TikTok Ad เนี่ยคือมีจุดประสงค์คือเอาไว้ลงโฆษณาโดยตรงเลยแล้วก็ TikTok Shop ก็มีจุดประสงค์ในการขายสินค้าหรือเปิดให้คนอื่นเนี่ยเอาสินค้าเราไปขายต่อเพื่อกินค่าคอมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น3ส่วนนี้ จะรวมอยู่ด้วยกันเพราะว่ามันต้องเชื่อมกันอย่างเช่นถ้าเกิดเราทำ TikTok Ad เนี่ยเราควรจะต้องมีบัญชี TikTok ด้วยเพราะว่าเราต้องดึงเอาวิดีโอเนี่ยจากบัญชีที่เป็น TikTok เราเนี่ยเอามาบูสต์โฆษณาแต่ถามว่าจริงๆไม่มีตัวบัญชี TikTok ส่วนตัวได้ไหมก็ได้นะก็คือสามารถสร้างในคลังของมันได้ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วผมขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะครับจริงๆจะเข้ามาที่ตัว TikTok นะครับก็สามารถที่จะ search ใน Google ก็ได้เนาะว่า TikTok Ad TikTok Ad นะครับ เราก็จะเจอตัว ลิงก์นะครับโฆษณาเราก็สามารถเปิดเข้ามาได้นะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับว่าเรา จะสมัครบัญชีเลยไหมนะครับอันนี้ก็สามารถสมัครได้2วิธีนะครับทั้งใช้เป็นเบอร์โทรใช้เป็นอีเมลแล้วก็สมัครโดยการที่เราใช้บัญชี TikTok ของเรานั่นแหละสมัครถ้าถามผมนะเอาง่ายสุดก็เริ่มจากบัญชี TikTok เราอ่ะง่ายสุดแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เบื้องต้นเนาะคือของผมเนี่ยบัญชีผมมีตัว TikTok Ad อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ผมจะลองสมัครใหม่ทางอีเมลเลยนะครับ เดี๋ยวลองสมัครให้ดูแล้วกัน ก็สามารถมากดนะครับ ใส่อีเมลได้อันนี้ผมก็ได้ทำการใส่ข้อมูลทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้วเนาะเสร็จแล้วกดขั้นตอนต่อไปครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าให้เรายืนยันรูปภาพเนาะเราก็กดติ๊กยืนยันไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้เราไปยืนยันทางอีเมลนะครับเราก็เปิดอีเมลแล้วก็ยืนยันนะครับ ส่งรหัสมานะครับ ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วรอนะ คราวนี้ก็จะให้เราเนี่ยสร้างเป็นประเภทธุรกิจ เราก็เลือกก่อนธุรกิจของเราเป็นแบบไหนสมมติของผมเป็น ค้าปลีกนะครับแบบออฟไลน์ออนไลน์อะไรก็ว่าไปเป็นธุรกิจสร้างสื่อคอนเทนต์ผมเป็นอีคอมเมิร์ซแล้วกัน นะครับเป็นอีคอมเมิร์ซ แล้วก็เลือกเอาว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซด้านไหนนะครับ อาหารของทานเล่นนะสมมตินะ ชื่อธุรกิจ เอาเป็น เจนีแล้วกันเนาะ ของฝาก นะครับเจนีของฝากแล้วก็ใส่เป็นเบอร์โทร พอเราใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วนะครับก็คลิกยอมรับแล้วก็กดเริ่มกันเลยนะครับแล้วคราวนี้เขาก็จะมีนโยบายให้กดยอมรับ เราจะตั้งข้อมูลการเรียกเก็บเงินเลยไหมครับอันนี้ก็จะเป็น Tax ID ก็คือเลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นนิติบุคคลก็ใส่ถ้าเกิดเราเป็นบุคคลธรรมดาก็เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นการชำระด้วยตัวเองแล้วกันเนาะ ตอนนี้จะใส่หรือยังไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นอัตโนมัติก็คือตัดบัตรก็ได้แล้วก็ไปที่ตัวจัดการโฆษณานะครับ เสร็จเรียบร้อยคราวนี้ผมก็จะปิดหน้านี้ไปก่อนเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าแบบให้สร้างเป็นแบบพื้นฐานหรือขั้นสูงผมแนะนำให้เลือกเป็นขั้นสูงก่อนแล้วกันหน้าขั้นสูงจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดี๋ยวผมออกจากหน้านี้ก่อนนะ เรียบร้อยครับ นี่คือหน้าแดชบอร์ดของตัว TikTok Ad นะครับสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้บัญชีธุรกิจมา1บัญชีนะครับ เดี๋ยวมาดู EP ที่1ก่อนเนาะมีอะไรที่เราจะต้องรู้ใน บัญชีธุรกิจบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับมาเปลี่ยนชื่อผู้ใช้ซะเราจะได้จำได้นะครับ อีเมลนะครับสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ซะแล้วก็อันนี้จะเป็นการลิงก์บัญชี TikTok นะครับที่เราอยากจะดึงเอาตัววิดีโอเนาะ เอามายิง ad เนี่ยสมมุติเรามีร้านของเราอยู่แล้วเนี่ยลิงก์ได้เลย เชื่อมได้เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของความปลอดภัยของบัญชีนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เปิดนะให้ตั้งเป็นยืนยันตัวตน2ชั้นซะจะได้ไม่โดนแฮ็กนะครับแล้วก็มีการจัดการอุปกรณ์ที่ได้รับการอนุญาตนะครับทุกครั้งที่มีการล็อกอินเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่ามีแจ้งเตือนมาขออนุญาตเราเท่านั้นนะครับส่วนการสมัครสมาชิกอันนี้ก็แนะนำให้เปิดไว้ตามนี้ได้เลยเป็น default นะครับทุกครั้งที่มีเหตุอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นการตัดเงินมีการล็อกอินอนุมัติโฆษณาไม่อนุมัติมันจะแจ้งเตือนเราทางอีเมลนะครับที่เราได้ลงทะเบียนเอาไว้ อันนี้คร่าวๆก่อน คราวนี้กลับมาหน้าแดชบอร์ดอีกรอบหนึ่งสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนะครับ คืออะไรรู้ไหมครับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำก็คือเราจะต้องมาที่ตัว แคมเปญนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาที่เมนูเครื่องมือกัน เครื่องมือเนี่ยสิ่งแรกที่ผมแนะนำให้ทำเลยนะ คือมาตั้งค่าเรื่องการชำระเงินก่อน เป็นสิ่งแรกที่จะต้องทำเลย นี่คือการเพิ่มวิธีการชำระเงินนะครับ มากดบวกซะใน EP นี้ก็จะสอนเรื่องนี้ก่อนนะครับ จริงๆเนี่ยผมสอนเรื่อง Facebook ผมก็สอนเรื่องนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกอะที่จะทำให้คุณสามารถยิง ad ได้ การชำระเงินนะครับ จะมี 2 แบบคือผูกบัตร นะครับ ผูกบัตรเนี่ยก็จะมีทั้งแบบที่เขาตัดเองแล้วเราเติมไปแล้วเขาถึงยอดเงินที่กำหนดแล้วเขาก็ตัดให้นะครับ ซึ่งบัตรเนี่ยผมแนะนำให้ ใช้วิธีการผูกอะดีกว่านะครับ ดีกว่า ถ้าถามผมนะ ก็ไปเปิดตัว ATM นะครับ ของกสิกรก็ได้ของอะไรก็ได้ที่มีโลโก้ Visa Mastercard นะครับ แล้วก็โทรไปที่ธนาคารบอกว่าเราจะเปิดบริการซื้อของออนไลน์เนาะก็จำกัดวงเงินได้ เช่นคุณอยากจะให้ใช้วงเงินแค่ต่อวันไม่เกิน10,000 บาทก็ทำได้นะครับ เพื่อบางทีโดนแฮ็กหรืออะไรเงี้ย มันจะได้เต็มที่เลยอ่ะมันก็จะตัดไม่เกินหมื่นแต่อย่างอันเนี้ยเราก็สามารถเติมเข้าไปได้ซึ่งผมเชื่อเลยว่าถ้าเป็นมือใหม่คงไม่มีใครปุ๊บเข้ามาแล้วเติม เป็นหมื่นเนาะอันนี้คุณจะถูกเรียกเก็บเงิน300นะครับ เพื่อยืนยันแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้คืนในช่วง 1-15 วันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะผูกบัตรเนี่ยเราจะต้องมีเงินอยู่ข้างในด้วยเนาะอย่างน้อย300 บาท อันนี้ก็จะเป็นการผูกกับตัว PayPal นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี PayPal แล้ว PayPal ผูกกับบัตรเนี่ยก็สามารถล็อกอินตัว PayPal ได้ อ่ะต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของ โปรโมชั่นก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดเรามีรหัส นะครับ บางทีเราอาจจะได้รหัสหรือเครดิตมาฟรีก็เอามาใส่ได้นะครับ เอกสาร โปรดสร้างเอกสารประเภทธุรกิจนะครับ อันนี้เราก็สามารถมาสร้างเอกสารได้ จริง ๆ ก็ ไม่ได้ใช้นะ ถ้าถามผมผมไม่เคยใช้เลย อันนี้เหมือนเป็นเอกสารที่เราอัปโหลดขึ้นไปนะครับ ไม่แน่ใจว่าของประเทศไทยมีไหม มีนะครับ เนี่ยก็จะมีเอกสาร พวกนี้ก็จะเป็นเอกสารที่เขาแบบว่าถ้าเกิดเราจะขายสินค้าเกี่ยวกับหมวดหมู่เหล่านี้ เราจะต้องมีเอกสารยืนยันนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด อย่างเช่นพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกอาหารอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีพวกใบอย.ใบอนุญาตต่างๆนะครับ พวกนี้มันถึงจะสามารถยิง ad ได้เนี่ยเขาก็จะขออนุญาตตรวจเอกสารเราเนาะก็ควรนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารเครื่องดื่มมาดูกันซิ การเตรียมอาหารประจำวันอาหารสดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มสินค้าเกษตรนะครับ อาหารและเครื่องดื่มไม่สดนะครับ ไม่สดไม่สด สดขายปลีกนะครับ ลองดูไม่สดหน่อยสิ ไม่สดนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมาค้นหาเอกสารเหล่านี้ได้นะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ คราวนี้อันนี้จริงๆมีหรือไม่มีไม่ได้ซีเรียสนะครับ มีหรือไม่มีไม่ซีเรียส ต่อมานะครับ จะเป็นเอกสารสำหรับการโฆษณา อันนี้ค่อนข้างจำเป็นนะ เมื่อกี้คือเอกสารธุรกิจเนาะ แต่อันนี้คือใบอนุญาตอย่างเช่นพวกอะไรที่เป็นพวกยาอาหารเสริมเนี่ย จะต้องมีใบอนุญาตนะครับ เพื่อที่เราจะถึงจะยิง ad ได้ ไม่งั้นจะยิง ad ไม่ได้นะครับ ต้องมาอัพตรงนี้นะ เผื่อบางคนบอก เอ้ยทำไม คนนั้นเขาสามารถยิง ad พวกอาหารเสริมได้ อะไรพวกนี้ยาได้เป็นเกี่ยวกับทางการแพทย์ได้ เพราะเขาอัปโหลดใบอนุญาตแล้วใบอนุญาตเขาถูกต้องนะครับ การชำระเงินนะครับ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของธุรกรรม ธุรกรรมเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่เอาไว้ดาวน์โหลดพวกธุรกรรมประเภทต่างๆ อันนี้ผมยังไม่ได้มีธุรกรรมการตัดเงินแล้วก็จะไม่ขึ้นรายการใดๆ เราสามารถมาดาวน์โหลดตรงนี้ได้นะครับ พอเราดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเราสามารถใช้ใบนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชี ค่าใช้จ่ายทางบริษัท เราสามารถที่จะทำให้หัวบิลมันถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่สรรพากรต้องการได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสมบูรณ์ของบัญชีนะครับ บัญชีของเราตอนนี้อยู่ในสถานะดีนะครับ ไม่ได้ทำผิดนโยบายใดๆนะครับ ก็มาเช็คสถานะบัญชีโฆษณาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีของฉัน บัญชีของฉันก็ จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อันนี้เราก็ต้องยืนยันนะครับ ข้อมูลธุรกิจด้วย เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีขั้นตอนให้ยืนยัน คุณต้องการใส่รายละเอียดเพิ่มไหม อันนี้ผมก็แนะนำว่ามาทำให้ครบถ้วนนะครับ เวลาเรายิงแอดจะได้ไม่มีปัญหาแม้บัญชีอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ เนี่ยใส่ Tax ID เลขประจำตัวผู้เสียภาษีที่อยู่อะไรพวกนี้ให้ถูกต้องนะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้ พอเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจึงจะเริ่มมาสร้างตัวแคมเปญโฆษณา เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะใน EP 1 นะครับ นี่คือแคมเปญหน้าตาแคมเปญโฆษณา เวลาเรากดสร้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูการสร้างก่อนเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมีพื้นฐานในการลงโฆษณา ของตัว Facebook มาแล้วนะ การยิงแอดตัว TikTok ไม่ได้ยุ่งยากเพราะมันแทบจะ Copy กันมาเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวัตถุประสงค์เนาะ อันนี้คือตัววัตถุประสงค์นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 วัตถุประสงค์นะครับ เนี่ยหลักๆที่เขายิงกันก็จะยิงตัวนี้แหละครับ ยอดขายผลิตภัณฑ์ ในแคตตาล็อกกับผลิตภัณฑ์ใน TikTok Shop ถ้าในแคตตาล็อกก็คือเราไม่ต้องมีตัว TikTok Shop เราสามารถเอาสินค้าเนี่ยมาอัพไว้ในแคตตาล็อกของเราได้ นะครับ แล้วก็ยิงขาย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีร้าน TikTok Shop ก็แค่ผูกบัญชีนะครับ กับตัว TikTok Shop กับตัว TikTok Ad เนาะมันก็จะสามารถดึงสินค้าเนี่ยเอามาลงโฆษณาได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับ เอาประมาณว่า EP นี้จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนจะได้ไม่ยืดยาวนะครับ 1 ก็คือสมัครบัญชีธุรกิจเรียบร้อย ใส่ข้อมูลเรียบร้อย ผูกบัตรอะไรเรียบร้อย อัปโหลดเอกสารที่จำเป็นเรียบร้อยนะครับ พร้อมยิงโฆษณาเรียบร้อยอ่ะ ก่อนจากกันนะครับ ก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็จะมี Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ว่าขอบคุณให้ด้วยนะครับ ช่องทางต่อมานะครับ จะมี Line @nattawut854 สามารถติดตามได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปขึ้น YouTube เนี่ยผมจะ broadcast ให้คนที่ตามใน Line เนี่ยได้เรียนฟรีก่อนเสมอนะครับ แล้วก็ผมมี TikTok ส่วนตัวแล้วเนาะคนไหนอยากมาติดตามนะครับ ช่องนี้เลย อันนี้ TikTok จริงของผมเองนะครับ และตอนนี้เรามีกลุ่มนะครับ เอาไว้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการยิง ad แล้วนะครับ คนไหนอยากจะมาติดตามนะครับ มาเข้าขอเข้าร่วมได้ก็แค่คัดลอกชื่อกลุ่มนะครับ เอามา search นะครับ แล้วก็กดขอเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยมีเงื่อนไขง่ายๆเลยคือห้ามโพสต์ซื้อห้ามโพสต์ขาย แล้วก็ห้ามแอบแฝงคอร์สเรียนต่างๆ เท่านั้นเองนะครับ และตอนนี้เราก็มี Fanpage ที่เปิดในให้สมัครสมาชิกแล้ว คนไหนอยากจะสนับสนุนมากดสมัครรายเดือนได้นะครับ เป็นกำลังใจดีๆให้ผมนะครับ เข้ามาแล้วกดถูกใจกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับ Fanpage จริงจะต้องมีคนตามมากกว่า 320,000นะครับ นอกนั้นคือ Fanpage ปลอมทั้งสิ้นนะครับ ก็ให้ดูยอดไลค์เพจเป็นหลักด้วยนะ อันนี้เฟซส่วนตัวนะครับ จะได้ไม่งงนะ Fanpage กับเฟซส่วนตัวแยกกัน เฟซส่วนตัวเนี่ยผม verify เป็นเครื่องหมายถูกสีน้ำเงินแล้วนี่คือเฟซจริงนะครับ ถ้าเพื่อนไม่เต็มก็ add friend มาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็มก็กดติดตามแล้วกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเป็นมือใหม่ อยากจะลองมายิง ad ตัว TikTok เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็สอนอย่างละเอียดเลยสอนตั้งแต่สมัครบัญชีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ